ได้ของเล่นใหม่แล้ว
เฮ้ย
ของ
เสี่ยจู
นี่เสี่ยจู
อันนี้เขาเอิ้นแตรอิหยังคือแบบเป็นแบบเนี้ย
มีขายบ่แบบ
แตรรถไฟ
ฮะ
แตรรถไฟ
แตรรถไฟบ่
แม่น
บ่
แตรรถไฟ
ใช่ป่ะ เออ เท่ว่ะ
ดีทุกท่านครับ
ไหน บีบให้ฟังหน่อย เฮ้ย ไหน สามช่าดิ เออว่ะ
โอ้ มีขายไหมเนี่ยแบบเนี้ย
เขาขายจักบาทเนี่ยเสี่ย
ตัวนี้อยู่ประมาณ 1,700
1,700
ครับ
อุ้ย น่าซื้อไปใส่รถหมูกระบะเด้
12 ทั้ง 24
อันนี้จักโวลต์เนี่ย
12
อันนี้ 12
12 โวลต์
ครับ
โอ้ บ้านนา
ดังเหมือนกันดิ
ฮะ
ดังเหมือนกันดิ
ดังดิ
เออ
ต้องเอาไปใส่รถไถเวลารถถอย
รถไถ ใส่รถแมคโครสบายเลยนี่
เออ เนี่ยพี่ แจ่มว่ะ เออ มันเป็น
มันไม่ได้ใช้ลมด้วยเด้
แต่แสดงว่าจะต้องซื้อใส่แมคโครอะ
อันนี้มันปั่น อันนี้ตัวอหย่างเสี่ย
อาจจะเป็นมอเตอร์
อ๋อ มอเตอร์ปั่นลมสิบ่
แม่น มันคล้ายๆ หอยโข่งนี่ครับ
อ๋อ
นี่ 12 โวลต์ หาซื้ออยู่ไสนี่
อยู่นี่แล้ว
อยู่นี่มี
แม่น ซื้ออยู่นี่ เอามาขายที่โดนแล้ว
บ่ มีหลายตัวอยู่บ่เนี่ย
มีหลาย เพิ่งไปค้นเจออยู่หลังบ้าน
อ๋อ
10 กว่าตัว <laughs> เอามาได้ประมาณ 5 ปีแล้ว
เยอะว่ะ
เอามาขายประมาณ 5 ปีแล้ว ผมเอาออกมา
เออ
เก็บไว้จนลืม
เออ อยู่ในกะลัง
ใช่ไหม
สั่งมาจนลืม
เท่าไหร่นะเสี่ย
พัน
1,700 ครับ
1,700
มาซื้อกับเสี่ยจูได้
เขาอยากได้อะไรอย่างงี้นะ
ได้ ได้ มาซื้อได้เลย
บ่มีหมด ไม่หมด ลมไม่มีหมด
เออ
กดไปเถอะ
หมด มีแต่แบตหมดนั่นแหละ แต่มันก็ดังดีนะ
ดังดีเลยพี่
โอ้ ใส่แมคโครเหรอ
ไม่ ถ้าใส่ปากยาวกว่านี้มันจะดังดีไหม
อ๋อ เขาเรียกว่าแตรรถไฟ
โอ้ นี่เป็นแบบโค้งเข้าเลย
ปอน
กระรถไฟมาแล้ว นกหูเขา นกหูเขาว่ะ
เด็กเริ่มบีบเล่นทุกวันเลิกเรียน
เออ
โอ้ แต่มันก็ดังดี
ดังดีเลย
มันดังแต่เท่าเหมือนว่าแตรลมปากเดียวเลยเนาะ
ใช่ ใช่ เท่าๆ กันเลย ฟังไกลๆ ก็ได้ยิน
มันดังแบบแตรลมปากเดียวเลย โอ้ เสี่ยจูมีของเล่นตัวนี้ แซมเคยเห็นไหม
เออ มันเป็นของแปลกเนาะ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวผมได้รูปของต่อให้ เดี๋ยวกดเอาทีนี้
ใส่เสี่ยมีอย่างอีก
เดี๋ยวเตรียมสถานที่ก่อน
มีเตรียมสถานที่
โอ้ ของนี่ครับ
ฮะ บอกเลยว่า โอ้ ขอบคุณครับ
ของเสี่ยจูนี่
ไป เดี๋ยว
เสี่ยจูใจดีมากครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
สุดยอดเลย
สวัสดีครับ
เสี่ยจูใจดีมาก
ของแปลก
มี